เราเดินทางออกจากรีสอร์ทนะครับ ช่วงเวลาตีห้า สิบสามนาที เพื่อที่จะไปดู หมอกที่ ภูทอกเชียงคานนะครับ ตามไปดูครับ จะมีหมอกหรือไม่มีหมอก เรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ให้เขาไปจอดรถตรงนี้ เพื่อที่จะขึ้นภูทอกผมต้องหาที่จอดรถตรงนี้
เป็นรถแม่ค้าขึ้นไปนั่นแหละตรงไป ต้องนั่งนั่งรถบริการครับต้องนั่งรถบริการเขาเนี่ย
โอ้นั่นรถแม่ค้าเป็นบ่
รถแม่ค้าขึ้นไปนั่นแหละประมาณห้าสิบเมตรถึงจุดขายตั๋ว
อ๋อ อืม
ตรงนี้เอาใส่ในกล่องนะครับเด้อเก็บกล่องไว้ให้เขานะครับ
มันมีค่าจอดรถยี่สิบบาทนะครับ ของหมู่บ้าน ค่าจอดรถเขา เราจอดรถยี่สิบบาทใส่ในกล่องแล้วก็ไปต่อกัน
ประธานอันนี้ปะหนู ยาโทรนำ
คนละสี่สิบบาทนะครับ นี่ครับ ตั๋ว
ผมนั่นบัตรประกันชีวิตผมเด้อ
โอ้นี่ไง เขามีประกันชีวิตด้วย
ครับผมอ่านเอาเลยครับผม
โอ้ บนรถสองแถวนั่งก่อไฟ เพราะว่าหนาว นั่นนะครับ เปิดไฟแวบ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 เรียกเลยครับ ที่จะไป นะ อันนี้ว่า
เชิญครับเชิญ
อ่ะ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะ